สวัสดีค่ะ หนูอายุ ยี่สิบหก ปี มีบุตรหนึ่งคน หนูไม่มีอารมณ์ทางเพศเลยค่ะ
อืม
เคยฝันว่ามีเพศสัมพันธ์ ตื่นมาค่ะ รู้สึกปวดแสบช่องคลอด เลยลองใช้มือแหย่เข้าไปในช่องคลอด ครึ่งนิ้วมือก็เจอปากมดลูกแล้ว ไม่รู้ว่าเป็นมดลูกหย่อนหรือเปล่า คือตอนนอนกับสามีก็รู้สึกเจ็บนิดๆ ไม่มีน้ำหล่อลื่นเพราะช่องคลอดแห้ง ต้องใช้เจลหล่อลื่นช่วยนะคะ หนูไม่มีอารมณ์ อาการนี้เนี่ยเป็นหลังจากมีลูก แต่ก่อนมีลูกเนี่ย เอ่อ ก็ไม่เป็นอะไรนะคะ รู้สึกว่าเรื่องบนเตียงปกติดี ทีเนี้ยเหตุการณ์ที่ว่านั้นน่ะ มันเกิดขึ้นมาหลังจากมีลูก ควรจะรักษาอย่างไรดี อืม มี มี มีหลายเรื่องมากในนี้ค่ะ
หลังมีน้องอ่ะ
อืม
ฮอร์โมนมันเปลี่ยนอยู่แล้ว คือบางทีบางคนก็คือไม่มีไม่มีความต้องการทางเพศไปเลยเป็นเดือนอะไรเงี้ยเป็นหลักอาทิตย์ถึงเดือนอันนี้เจอได้
ค่ะ
ทีนี้ปกติเรื่องภาวะมดลูกหย่อนนะคะ
อืม
เวลามีความกังวลเนี่ยไปหาคุณหมอสูที่เขา follow up หลังคลอดเนี่ยเขาจะบอกเราได้ดีที่สุดเพราะเขามีการตรวจภายในตั้งแต่ก่อนเธอท้องจนท้องจนหลังคลอดนึกออกไหม
อืม ค่ะ
อย่างที่สองเนี่ยยังไงหมอว่าก็จำเป็นที่จะต้องปรึกษาคุณหมอสูเพราะว่ามีเพศสัมพันธ์แล้วเจ็บไม่ใช่สิ่งที่ปกติค่ะ
อืม
การมีเพศสัมพันธ์แล้วเจ็บอาการเจ็บเนี่ยมันเป็นอาการป้องกันตัวเองของร่างกายว่ามีบางอย่างผิดปกติอยู่นะแล้วก็การที่บอกว่าช่องคลอดแห้งก็แสดงว่าฮอร์โมนมันยังกลับมาไม่สมดุลเต็มที่เพราะปกติเนี่ยถ้าฮอร์โมนผู้หญิงทำงานได้ดีน้ำหล่อลื่นจะทำงานได้ปกตินะคะช่องคลอดแห้งก็มักจะเจอในคนที่อยู่ในวัยหมดประจำเดือนไปแล้วมากกว่าไปปรึกษาคุณหมอเลยค่ะอาจจะต้องดูหลายเรื่องนะจ๊ะ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
คืออะไร